โศกนาฏกรรมนักจิตวิทยาทดลอง เลี้ยงลูกคู่กับลิง เผยบั้นปลายชีวิตจบไม่สวยทั้งคนสัตว์ บทสรุปเศร้านักจิตวิทยาทดลองเลี้ยงลูกชายคู่กับชิมแปนซีแต่กลายเป็นโศกนาฏกรรม ย้อนกลับไปเมื่อ เก้าสิบสี่ ปีที่แล้วชายคนหนึ่งตัดสินใจเลี้ยงลูกชายวัย สิบ เดือนของเขาพร้อมๆไปกับชิมแปนซีตัวเมียอายุ เจ็ดจุดห้า เดือนและสร้างหนึ่งในการทดลองที่ขัดแย้งที่สุดเท่าที่เคยมีมามากที่สุดในประวัติศาสตร์ ผู้ที่ทำการทดลองเช่นนี้ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ คือนักจิตวิทยาด้านสัตว์ชื่อวินทรอปเคลล็อกเหตุผลที่เขาทำสิ่งที่ไม่น่าเชื่อดังที่ได้อธิบายไว้ข้างต้น ก็เพราะต้องการตรวจสอบว่าสภาพแวดล้อมในการดำรงชีวิตสามารถส่งผลต่อการพัฒนาของสิ่งมีชีวิตได้อย่างไร หลังจากตระหนักว่าเด็กๆที่โชคร้ายต้องอยู่ท่ามกลางธรรมชาติตั้งแต่อายุยังน้อยจะพบว่ายากที่จะปรับตัวให้เข้ากับชุมชนได้เขาจึงตัดสินใจทำสิ่งที่ตรงกันข้าม โดยนำสัตว์มาสู่สภาพแวดล้อมของมนุษย์และดำเนินการวิจัย ถ้าผู้ใหญ่คนหนึ่งเติบโตมาในสภาพแวดล้อมที่แตกต่างจากปกติและไม่ได้อยู่ร่วมกับคนประเภทเดียวกันเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง คำถามที่วินทรอปตั้งไว้ในหนังสือของเขา ชิมแปนซีชื่อกัวซึ่งได้รับการเลี้ยงดูโดยวินทรอปและลูเอลาภรรยาของเขาอาศัยอยู่กับโดนัลลูกชายของครอบครัวเป็นเวลานานถึงเก้าเดือนในช่วงเวลานี้กัวได้รับการปฏิบัติเกือบจะเหมือนกับโดนัล โดยการสวมเสื้อผ้าเด็กกินข้าวกับครอบครัวและฟังนิทานก่อนนอน คำถามก็คือชิมแปนซีจะกลายเป็นชิมแปนซีเพราะพันธุกรรมหรือเพราะถูกเลี้ยงโดยชิมแปนซีตัวอื่น นักวิจัยทีโอดอร์ดูมัตเขียนเกี่ยวกับการทดลองนี้ หากกัวเติบโตขึ้นมามีลักษณะคล้ายชิมแปนซีมากกว่ามนุษย์พันธุกรรมจะเป็นปัจจัยสำคัญในการตัดสินอย่างไรก็ตามหากกัวมีลักษณะคล้ายมนุษย์มากขึ้นสภาพแวดล้อมจะเป็นปัจจัยในการตัดสินใจ ดังนั้นจึงได้รับการดูแลเหมือนเป็นน้องสาวของโดนัลได้รับอาหารและการอาบน้ำเหมือนมนุษย์คนหนึ่ง เดิมทีวินทอนอับวางแผนที่จะทำการทดลองนี้เป็นเวลาห้าปีอย่างไรก็ตามเขาตัดสินใจหยุดกระทันหันหลังจากผ่านไปเพียงเก้าเดือนสาเหตุคือโดนัลเริ่มแสดงอาการที่น่ากังวลขณะที่เขาเริ่มเรียนรู้การกระทำที่เหมือนกับชิมแปนซีโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กชายเริ่มคลานและส่งเสียงเหมือนกัวถึงขั้นปล้ำและกัดกัวเพื่อเอาอาหาร คนอื่นๆเชื่อว่านายวินทรอปต้องการแยกกัวออกจากโดนัลก่อนกำหนดเพราะเขาเกรงว่าสัตว์ตัวดังกล่าวจะทำร้ายลูกชายเนื่องจากมันพัฒนาทางร่างกายได้เร็วกว่า และไบเบอร์รายงานว่าการทดลองสิ้นสุดลงด้วยผลลัพธ์อันน่าเศร้าสำหรับทั้งโดนัลและกัว จากนั้นกัวก็ถูกย้ายและนำไปขังรวมกับชิมแปนซีตัวอื่นๆจากการเปิดเผยระบุว่าสภาพจิตใจของกัวได้รับผลกระทบอย่างหนักเมื่อเขาเปลี่ยนจากการได้รับการปฏิบัติอย่างอบอุ่นในครอบครัวไปอยู่ในสภาพแวดล้อมที่แปลกประหลาดซึ่งมีชิมแปนซีที่ค่อนข้างก้าวร้าวอยู่ด้วย กัวเสียชีวิตเกือบหนึ่งปีต่อมาก่อนวันเกิดครบสามขวบของมันเพียงไม่นานชิมแปนซีตัวนี้ถูกระบุว่าหัวใจสลายแม้ว่าสาเหตุการตายจะระบุว่าเป็นโรคปอดบวมก็ตาม ระหว่างนั้นโดนัลก็เติบโตขึ้นและกลายเป็นหมออย่างไรก็ตามเขาได้ฆ่าตัวตายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก ไม่นานหลังจากพ่อแม่ของเขาเสียชีวิต ในส่วนของวินทรอปการทดลองดังกล่าวทำให้เขาต้องเผชิญการวิพากษ์วิจารณ์มาเป็นเวลานานแม้กระทั่งภรรยาของเขาก็ไม่เห็นด้วยกับการที่เขาใช้ลูกชายเป็นหนูทดลอง อย่างไรก็ตามบันทึกทางจิตวิทยายอมรับว่าการทดลองของวินทรอปช่วยแสดงให้เห็นอิทธิพลของปัจจัยทางพันธุกรรมในแต่ละบุคคลแม้ว่าจะอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เอื้ออำนวยมากกว่าก็ตาม